มาละจ้า เว็บคนรักงู ให้เขาสามงวดติดฝ่าวมาเบิงเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาพอกับแอดมินอีกเช่นเคยเนาะจ้ะคนเดิมคนเก่าในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเนาะจ้ะมื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะซึ่งชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของเว็บคนรักงูเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของแอดระเด่นตกท้ายด้วยแนวทางของจุ๋มจัดให้เด้อพี่น้องเด้อก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเพื่อพี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้อง
ต้นกันที่แนวทางของเว็บคนรักงูกันก่อนเลยจ้าย้อนหลังกันไปสามงวดนะพี่น้องเริ่มตั้งแต่งวดวันที่ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วจ้ะให้เลขวินมาเจ็ดสี่สองก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนแล้วจ้ะตรงๆนั่นก็คือเจ็ดสองต่อด้วยงวดหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้วินมาหกศูนย์หนึ่งก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างแล้วจ้ะนั่นก็คือหนึ่งหกจ้ะแล้วก็ต่อด้วยงวดล่าสุดเนาะจ้ะสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้วินมาที่ศูนย์สามหกก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือสามศูนย์จ้าแล้วก็มางวดล่าสุดเนี่ยจ้ะงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะเลขวินสามตัวเจ็ดหนึ่งสองจ้ะจับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยได้แก่ตัวเลขเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดสอง สองเจ็ด หนึ่งสองและสองหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางเว็บคนรักงูก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเราจะให้เขามาแล้วสามงวดติดพี่น้องก็อย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดระเด่นกันต่อเลยจ้ะผลงานงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างแล้วจ้ะสิบหกกรกฎาคมให้เขาสองตัวล่างตรงๆหกสอง เลขล่างเด่นเพิ่นให้มาแต่สี่กับหกก็ให้เขาเลขวิ่งเช่นเดียวกันนะจ๊ะนั่นก็คือหลักหกหกสองล่างจ้า มาเบิ่งต่อกันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยจ้ะแอดระเด่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วพี่น้อง เลขเด่นสองตัวล่างให้ไปที่ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ ได้พี่น้องเด้อชุดสองตัวล่างก็ให้ไปที่สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ สี่เจ็ด สามสอง สี่สอง ห้าสอง หกสองและห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดระเด่นงวดที่ผ่านมาก็ให้เขาหกสองจ้ะผู้ใดเป็นเหล็กผู้ใดเป็นซ้ายวิ่งซ้ายรูดกระจัดไปเด้อจ้ะลักซี่ลักหานะพี่น้องหาเพิ่นให้โศกให้ลาบอีกนะจ้ะลองตามต่อกันเบิ่งเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของ จุ๋มจัดให้เนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะเลขเด่นเพิ่นให้เด่นมาที่หกกับสองเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยเด่นหกกับสองส่วนออมสินให้เด่นไปที่เจ็ดกับหนึ่งจ้ะออมสินเด่นเจ็ดกับหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะพี่น้องมาต่อกันที่รัฐบาลไทยเนาะจ้ะสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกจุ๋มจัดให้เพิ่นให้เด่นไปที่หกกับสองจ้ะ รัฐบาลไทยเด่นหกกับสอง ชุดสามตัวที่ให้มาก็คือห้าหกสอง หนึ่งหกศูนย์ห้าเจ็ดสอง หกสี่สองและหกสี่ศูนย์จ้าต่อด้วยแนวทางชุดสองตัวนะจ้ะให้ไปที่สามหนึ่งห้าศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ สี่สองหกสอง ห้าสอง และเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อแนวทางจุ๋มจัดให้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเช่นเดียวกันนะจ๊ะเคยให้เขามาแล้วเช่นเดียวกันนะจ๊ะสำหรับแนวทางจุ๋มจัดให้ก็มีหลุดบางเป็นบางงวดเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นตัวเลขที่น่าติดตามเนาะจ๊ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้าแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะเพราะว่าสิเป็นแนวทางของเว็บคนรักงูซึ่งก็ให้เขามาแล้วสามงวดติดเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางแอดระเด่นเนาะจ้ะก็ให้เขาเช่นเดียวกันเนาะพี่น้องหกสองล่างแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะหาเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะจ้ะพี่น้อง ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆรับทรัพย์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า